สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเดิมครับ ชาเชี่ยวชาญครับกับการพรีวิวครับทรรศนะฟุตบอลนะครับประจำวันนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับในการพรีวิวนะครับในวันนี้นะครับผมขออนุญาตทนสรุปนะครับแนวทางเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ผมลงให้ทน3คลิปนะครับ คลิปแรกนะครับที่ผมให้ไปครับแนวทางนะครับเป็นทางด้านบอลตุรกีครับนะครับก็เป็นทางด้านอาตาลันยาสปอร์นะครับเปิดบ้านครับพบทางด้านโคเคลิสปอร์นะครับคู่นี้ผมให้มองที่ทางด้านสกอร์บนๆครับก็จบกันไปที่นะครับ3-1ครับคู่นี้เข้าเป้านะครับในส่วนคู่ที่2ครับที่ผมให้มองไปนะครับก็เป็นทางด้านบอลเบลเยียมครับนะครับเป็นทางด้านคลับบูธนะครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้าน US ลูเวนนะครับคู่นี้นะครับผมให้มองที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านคลับบูธนะครับก็จบกันไปที่ครับ3-0ครับเข้าเป้านะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับเป็นรายการของน้าแอดครับคาราบาวครับนะครับคู่นี้นะครับก็เป็นทางด้านปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเปิดบ้านพบทางด้านนิวคาสเซิลครับคู่นี้ผมให้มองที่สกอร์บนๆครับจบกันไปที่ครับ0-2ครับเหลือเวลาอีกเพียบเลยนะครับเม็ดเดียวก็ไม่มาให้นะครับพลาดจริงๆครับสำหรับคู่นี้เนาะเข้า2นะครับแล้วก็พลาดเป้า1ครับเสียดายคู่อาร์เซนอลนะครับถ้ามีอีกสกอร์หนึ่งนะ อิ่มแป้แม่ป้อนเลยทีเดียวครับหวานเจี๊ยบเลยนะครับถ้ามานะ <coughs> ก็กราบประทานโทษด้วยนะครับสำหรับคู่อาร์เซนอลนะครับในส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งนะครับครอบครัวในชมรมนะครับเข้าหมู่บ้านด้วยกันครับอย่าลืมครับผมใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านบ้านเขียวนะครับ CH09 นะครับมี at sign นำหน้าอยู่นะครับส่วนคู่พรีวิววันนี้ครับประเดิมคู่แรกกันเลยดีกว่าครับไปที่ทางด้าน Thailand Premier League ครับก็มีลงเตะครับ1คู่1สนามครับเป็นทางด้านครับการท่าเรือ FC ครับเปิดบ้านครับพบทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับคิกออฟในเวลา1ทุ่มบ้านเราครับโดยฟอร์มนะครับล่าสุดครับของทางด้านการท่าเรือครับบุกไปแพ้ทางด้านไลออนซิตี้นะครับไปที่2-5ครับในบอลถ้วยของทวีปเอเชียนั่นเองครับในส่วนของทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาบุกไปชนะทางด้านนครปฐมครับไปที่3-0ครับส่วนสถิตินะครับในการเจอกันครับในฤดูกาลที่แล้วครับเล่นในบ้านของทางด้านการท่าเรือครับก็เอาชนะทางด้านลำพูนไปที่3-2ครับการท่าเรือครับภายใต้การทำทีมของทางด้านโค้ชรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนี่ต้องบอกว่าช่วงระยะหลังๆนี้ดูจะแผ่วๆนะครับในส่วนของทางด้านลำพูนวอริเออร์นะครับหลังจากที่ไม่ชนะนะครับในเกมนอกบ้านครับ5เกมติดเนี่ยนัดที่แล้วก็ปลดล็อกได้สำเร็จครับก็เอาชนะทางด้านนครปฐมไปนะครับแต่ก็ไม่ได้ง่ายนะครับที่จะมาเคี้ยวทางด้านลำพูนวอริเออร์แบบกรุบกริบนะครับเกมวันนี้นะครับซัดกันไปซัดกันมานะครับโอ้โหสกอร์นี่มีแน่นอนครับ 3-4 ประตูนะครับวันนี้ให้มองไปที่ทางด้านบนๆไปได้เลยครับเพดานนะครับเฉลี่ยในการทำประตูครับทั้ง2ทีมนะครับ 3.37 ประตูนะครับก็ถือว่านะครับเป็นค่าเฉลี่ยที่สูงเลยทีเดียวนะครับก็เช่นเดิมครับก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับให้กำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับใน EP 2ครับกับนะครับการพรีวิวคู่ที่2ได้เลยครับผมขอบคุณครับ